พี่น้องเลยเนาะ มาพบมาพ้อกันแต่เด็กๆเช้าพี่น้องเลยมื้อนี้ มาอยู่ทางเฮือนใหญ่เนาะ มาแต่งผ้าขาวพี่น้องเลยผ้าขาวรวมเนาะ กะผ้าขาวกลางเด้อพี่น้องเลยผ้าขาวเอ่อเป็นหยังเพิ่นเอิ้นนะผ้ามีผ้าขาวพันก้อนเนาะ ทางเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ในเฮือนเฮาเองพี่น้องเนาะก็เลยมาเฮ็ดรวมอยู่ทางเฮือนใหญ่พี่เนาะก็มีอยู่สองผ้าพี่น้องเลยเพราะว่า อ่าผ้าหนึ่งสิเป็นผ้าของแม่น้องเชอเนาะรอแต่งรอเพิ่น เดี๋ยวเอ่อเพิ่นลงมาตามหลังเนาะอันนี้ก็สิเป็นผ้าร่วมเป็นผ้าของเฮาพี่น้องเลยเนาะครอบครัวเฮาเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันแต่เด็กแต่เช้ามื้อนี้เนาะเป็นเวลาเวลาตีสองบ่แม่นบ่
โดยประมาณตีสองนะ
อ๋อเด้อเนาะ แต่งเด้อพี่น้องเลยเนาะ ย่านบ่ทันอยู่นี่ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเลยทางเคยลาเฮาก็นึ่งข้าวอยู่ทางนอกพุ่นเนาะอ่าแม่น้องเตอร์กลัวมีกิโลแล้วก็
กว่าสิ
ขวดชีส
โดย
ทางป้าก็แต่งขาเพิ่นทางนี้อ่ะรอ ช่วยกันให้แม่อีเตอร์เป็นมือกล้องให้พี่น้องเลยเนาะอีเตอร์นอนก่อน
อืม
ว่ายันบ่ทันเนาะหลายคนช่วยกัน กายมาเมื่อกี้นี่ก็มีคนลงแล้วเนาะ มันบอกจะว่าอยู่ฟังลงแต่เช้าเด้อว่าเป็นหยังลงแต่เช้าเลย
นั่นนำมาแต่หน้าแล้วนำบ่ทันได้
จากซีเมน ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเลยเนาะ ใส่ นี่คือเป็นกระปุก
มีข้าวปุ้นน้ำหวานติ
ปุ้นน้ำหวาน
มีของหวานของคาวนะเนาะ
เอ่อ ของข้าวของหวานครบชุดเนาะ
อืม
หมักไหม้หมักตอก ที่ แม่เพิ่นแม่ใจดีเพิ่นเนาะอยู่ทางประเทศไทยกับเอ้ยใจดีเพิ่นซื้อผลไม้รากไม้หลายสิ่งหลายอย่าง ให้เฮาใส่ผ้าขาวน้ำแน่เนาะขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะที่สุดช่วยพวกเฮามาเนาะอ่าทำบุญในครั้งนี้
เด้อ
มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลยเนาะเป็น ข้าวปุ้นน้ำหวานครบชุดก็ มีหลายอย่างอยู่แต่ว่าทางเฮาก็ยังบ่ทันได้ อ่าใส่เบิดเนาะกำลังกะเกียมพี่น้องเลยเนาะช่วยกัน กะเกียมช่วยกันอยู่ เพื่อแล้ว เพราะมันเป็นสองผ้าเด้ รอทางแม่น้องเซอร์พร้อมเนาะเป็นสองผ้า
เด้อ
น่ะข้าวเหมาก็มียามนี้ก็มีข้าวเหมาเนาะ มันบ่เต็ม กระตกไปบ่เฮ้ย
ขี่กันไปแล้วนะ
ขี่กันแล้วยังเฮียนเนาะ หลายอย่างมีหยังก็อยากใส่พี่น้องเนาะ
สองพาติเฮ้ยเป็นพ่อลงผู้เดียวบ่เออกับพ่อน้องเชื่อเนาะ
ประตูกับพ่อน้องเซอร์
โดย
ว่าพ่อน้องเซอร์เพิ่นก็สิเอาลงมาแต่งพี่ก็ยันว่าเฮือนเพิ่นไกลเนาะเผื่อลงมาอันหนทางมันก็ลุกคุกคังแน่ยันว่ามัน
โดย
เหียก็เลยให้เฮา
แม่นอยู่
มาแต่งค่ะจักพักเพิ่นก็คือสิลงมาหลังเนาะ เฮาก็แต่งค่ะทางนี้
เนื้อซีน ป้าบ่ได้เอามาบ่ เนื้อซีนนะ
เออโทรบอกเราก็ได้ เนี่ยนะ
อันอันที่แปะนะดูก่อนค่ะ
เออ
เอาซีน
ขวดที่เราปะขวดที่เราปะ
เอา
เตอร์ก็ได้อัน ขวดซีนขวดเนื้อมาเลยพี่น้องเนาะกแต่งค่ะให้เตอร์เป็นผู้เฮ็ดกินทั้งนั้นเคยหลานหนึ่งเขาทั้งนั้น
เลย เลย
ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเนาะ
แต่เขาบ่ได้เขาบ่ได้ห่อข้าวบ่ปะ
ฮะ
เขาบ่ได้ห่อข้าวบ่
ห่อข้าวแบบใด
ห่ออัน
อ่าห่อข้าวลงอัน ข้าวสลากนะบ่
โดยสบายดีเจ้า บ่ได้อันห่อเป็นห่อเฮ็ดข้าวสากค่ะบ่ได้
อืม
เออ
มีบ่ตอนนี้
มีแต่ว่าเฮาก็ซื้อเอามาแล้วเด้ซื้อเอามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้
อ๋อ บ่บ่ได้ห่อ
อืม
บ่แม่นเฮาบ่ได้ห่ออ่าเพิ่นทางเพิ่นอยู่สิเฮ็ดครบสุดมาให้เฮาเด้ป้าเตอร์เราซื้อมาอยู่นี่เด้เด้แม่นบ่ตัวนี้นี่นี่
เลย นี่บ่
อืมถ้าอัน ผู้ใดอันนั้นก็
นี่แหละง่ายๆเนาะมีแต่ ผลไม้รากไม้เนาะใส่ได้ทุกอย่างว่าซั่นซะ
อืม
หั่น
อ้าตัวลูกไห้แล้ว
อ่าอีเตอร์หายแล้วไปไป
ได้ไหมเฮ้ย
เออลูกไป
ไปเบิ่งอีเตอร์ก่อน หายแล้วตั้งนานก็ได้
เอาแว่ใส่ปากนะ
ฮะ
บ่ได้ว่า
ตื่นนอนแล้วบ่ ตื่นแล้วเพิ่นก็ได้ยินเสียงปากแล้วนึงก็บ่ค่อยได้ได้เพิ่นก็เนาะ
อืม
ปากก็ค่อยเว้าอยู่เด้อย่าเพิ่นตื่น ยังนิ่งๆอยู่ ป้าบ่อีเตอน้อย กำลังกาเกียมอยู่พี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวจังต่อคลิปอีกรอบไปนางเลยเนาะ รอแต่งเครื่องของก่อนเนาะสักพักหนึง
โดย โดย
เพื่อ ยังนี่นะยังจะทันได้เฮ็ดนี่ก็ได้ปะเตอร์ยังไปขวดมันกิโลอยู่เนาะมาใส่ปลาขาวนี่แหละตอนนี้ก็ได้หลายอย่างเลยเด้นะ
อืม
อย่าเตียนย่อลงบ่ได้นะเนาะ ดีต่อฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกเลยพอแห้ง
โดย
ทางเปื้อนเนาะลงย่อปลาขาวลง กล้วยท่านใส่ บางเรียนบักไม้แน่ที่ ทำได้เอามีดมาปะเนาะ นี่มักไม้เลย หลายกว่า ของแมงเชอร์เพื่อ
เครื่องบ้านเนาะ
ใส่ เสื่องยังบานสองพันเลยเนาะนี่ก็เสื่องอยู่ อันใส่องุ่น
สบายดีพี่น้อง
ให้มันเป็นพวกเป็นงุ่นพี่น้องเนาะได้อย่างมากให้มันเป็นพวกเป็นงุ่นคือหมักองุ่นนี่ เป็นพวกเป็นงุ่น เสื่องเสื่องพกไว้เสื่องเพิ่นเห็นบ่ เออนะ เฮ้ย นี่แต่สาลี่เลยนะแอปเปิ้ล ใส่ใส่อีกอะเนาะเต็มมันไม่หัดถ้วยนะ ยังอัน ข้าวต้มตับ
เอา
มันมันก็ไว้แม่ ฉันได้ค่าเงินจากของแม่เจ้า ใช่แล้วเนาะ นั่นเนาะ ไม่เอาไปซ่า ซ่ามา
เออ
เฮ็ดข้าวต้มตับเฮ็ดสาม สามโค้งกับพ่อแล้วก็เตย อ่ะตาลมาได้เด้อเด้อ กล้วยไข่ กล้วยลองใส่ ใส่มีดได้เลย หามีดกับเห็นแบบนี้ เอามีดมาให้ได้ปะเตย ใส่ดี ใส่ลาย
ช่วยบ่จังเลย
อืม
ก็ก็เจ็บหัวเข่าดิ
เอา อันบริมีนั่นปะ
อืม
นี่หามา
ใช้ขวดกี่ดอกก็ได้ใส่ไป
นี่ เอ้ามีถ้วย ถ้าแม่ไม่เจอเอาถ้วยมาพอแล้ว นั่นบ่นั่น มีถ้วยถ้วยเบิดเอาถ้วยมาตั้งแต่เฮือนเฮาชิบถ้วยนั่นเบิดเลย
สิบใบ
ถ้วยมันก็
<laughs> สิบถ้วย
สิบถ้วยสิบใบ ตามตามบ้านพระเฮาเอิ้น เฮ็ดกระต้มตับมันสามคนพอพอได้พอบ่สามสองถ้วย
ได้แล้ว
เนี่ยมัน เดี๋ยวว่าเฮาสิเอาบ่ เด้แนวแนวไว้ใส่บาตรได้เตยเนี่ยออกมาออกมาตู้บ่
เอาไว้แล้วอุ่นเธอเข่าแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไว้ใส่บาตรเอาของแม่เตย
เอาใช้ไม่ใช้น้ำตาล
น้ำตาล
ในวัดนอกมั้ง เปิดตาเอิ้นไปได้ เดี๋ยว
เย็นนะ
นอกนั้นก็
เย็นนะ
เนาะ เอาแต่บ่ได้แต่ไม่ใส่ที่ ได้ก็อยากใส่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ หาที่เด็กตู้เย็นจ้ะ
มีผ้าขาวผัดผ้าขาวน้อย
เราไปตู้เย็น เราไปตู้เย็น
ที่เย็นเธอนี้เราคนหนึ่งเอาออกนะ ไปเห็นท่านตาอยู่นอกคุณ
นอกวันไหน อ่าอยู่ใช่ น้ำเผิ่งไปหาน้ำตาลมาให้แน่
ต้นมัน คือว่าหายาก
เห็นได้ ให้จังไงแล้วไปหา
เขาคือแซ่บของภูเขาที่ไม่กระด้างเป็น
พี่น้องเสียอีกก็
ปลานี่ยังอุ่นไป
เราวันเฮ็ดนั่นได้ปะ
กินแต่ว่าขาวคำนั่นก็แล้วก็หลังตา
หาไม่ได้
เอาจับไหม
ตัดเอาไม่ค่อยตัด
เอา
เอามา
เอาปุ่นปุ่น
กันได้
เออ ปุ่นแล้ว
เฮ้ย เห็ดกระต้มตัด
ตัดไป
เอ้า กระต้มตัดได้เนาะเพราะว่าเรา ต้มแล้วก็มาตัดค่ะ ซื้อ กินมาดึงไป เอ้า นั่นน่ะ
อุ๊ย
เจ้าของโพดใช่เฮาก็ได้
เอาเจ๊อีก
อ่ะ
เดี๋ยวเราคอยเห็นหาโกงละ
เฮ้ยพอได้ใส่
ภายในปีนี้หลายคนช่วยกันในปีที่แล้วเรา
หึ
คนเดียวดูดีเล่นให้ถังให้หนีนี่นั่นมันบ่ทัน
สิเอาปานนั้นยังว่าอยากนอนอันเพิ่นอยากนอนอยู่เพื่อนเพิ่นอยู่พี่ได้เพิ่นว่านั่นเนาะอ๋ออยู่เอ้า
โย ยังบ่ทัน
มาแต่งสองผ้ายันว่านั่น
สิ
ยันว่าเพื่อซะ ได้อยู่ได้เตย
อ่ะ อืมเอา
สองถ้วยเนาะ อ่ะ จานใส่ รอแต่อันรอถ้วยให้แม่น้องน้องเชื่อมา
เกลือมา เกลือมาใส่ได้แต่หน่อยหนึง เกลือเขาเอาเข้าไปในตู้หรือว่า
จ้าข่อยที่ใจอยู่
อืม
เคยแล้วให้ช่วยเขาแล้วบ่เฮ้ย กำลังคิด
อืมแค่หวดบ่อน
หนึ่งแค่ถ้วย รอแต่นั่นเนาะบัดนี้เนาะ รอถ้วยน้ำแม่น้องเชอ
เออเออ
ถ้วยบ่พอพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาขาวเพิ่นก็ได้ผลไม้รากไม้ โยลงอีกแล้วเนาะเหี่ยไปทางยายไปแล้วหัวทิ่มไปแล้วฮะ
กล้วยใส่น้ำ
เอ้าปลาจะมีดน้ำปาดมากล้วยได้นี่นะ เอาเดี๋ยวปาดกล้วยใช้กล้วยสิไปนอนเนาะ ตัดภาพมาทางนอกพี่บาทนี่พี่น้องเลยเนาะมาเบิ่งเคยละเฮา พอสวยแล้วบ่
เอาไปสิกิน
นี่นอกสีมืดพี่น้องเลยเนาะ
รออีกสามนาที
เป็นตาย่านเด้ บ้านเมืองเฮาตอนนี้ก็เนาะบ่มีคนอยู่เฮือนอยู่ซ่านมืดเบิดทิพพี่น้องเลย โอ้ บ่มีคนอยู่เฮือน ผู้บางคนก็ มีอยู่กับประหยัดพื้นประหยัดไฟนะ มืดเบิด เห็นทิพพวกนี้
เอากูอยู่เลย
เสียวติ
เอาดิเดียว
เนาะ
ยังยังเขาคืนเขาของนอนอะไรกันแล้วเขานอนอะไรกันแล้ว
เยอะ กันนะไฟกับปกติกับบ่ค่อยสิได้ออกมาเนาะไฟก็มีแต่
ปิ้งปลาปิ้งหันบ่อนี่
สิอุ่นสิใส่ผ้าขาว
เลยเลย
สิอุ่นปลาพี่น้องเนาะออกมาอุ่นถาดเราเคยลานช่วยเขาก่อนเดี๋ยวก็จะมาอุ่นปิ้งปลาเนาะใส่ผ้าขาว
เอา อันเก้าหนึ่งก็ได้
บ่บ่บ่เป็นหยัง
นี่อีกชามได้
เอาเฮาหนึ่งเฮาหนึ่งหวดนี่ก่อนเฮาหนึ่งหวดเดียวก่อน
เออเสียได้ปะ ต้องพิจารณาตัวเองเนาะ
<laughs> พิจารณาแล้วเนาะ
เออ
ว่าจะนั่ง
เอาเอาเนาะเนาะ
นั่งรอสักแป๊บหนึ่งเนาะจังไรช่วย
เออ ยังเรียกพูดได้
โอ้ตมาเขาละวานบ่ปลาลุงเลย เมอินเตอร์มาเขา
ยังอีกสองหัว พอได้มานี่
เต็มคุ
แม่อินเตอร์
พิลึกว่าเนาะ
แม่อินเตอร์ประมาณ
โอ้
กินได้กัน ถอยไปแล้ว
หลายเทื่อได้ <laughs> หลายเทื่อได้พร้อมเด้อบ่
เอาเลยบ่
ช่วยเขานะ ใช้น้ำก็ยังบ่ใช่
ลืมข้าวครับ
เนาะรอให้เคยลาอัน ช่วยเขาก่อนแล้วก็จะมาอุ่นปิ้งปลาบัดนี้แล้วจังหนึ่งอีกกำลังอ่ะนะ เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกตัวนี้แล้วก่อน ไม่ปิ้งอยู่ในบ่เฮ้ย ไฟแห้งโพดได้นะ เดี๋ยวจะเคลียร์ไฟออก
เอากี่เตาไปยังกี่เตา
บ่มันแห้งโพดกัดเอา
นี่สูงอยู่ได้บ่ทางใด
เอามามาปลามา อ่ะอุ่น อืมเอาจ้ะ
เอาเคียงกี่เตาอยู่บ่เป็นยังกี่เนาะ
เดี๋ยวช่วยเขากันนะ
บ่คลำ
เป็นยัง ช่วยเขาก่อน
บ่ได้ใส่ไม้กระดาษนะครับ เขาเคาะไปเลย ตื่นเต้นเลยเนาะ
ตื่นเต้นบ่
ประสบการณ์ใหม่
ไม่เคยเห็นบ่
บ่ไม่ได้เฮ็ดได้ยังคือมันโอ้
เคยได้ติ ประสบการณ์ใหม่ดีแหละ
โอ้ เย็น
โอ้ยเนาะแต่อันหนึ่งอันเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วยังจะมาอัน หนึ่งอีกประมาณสองหวดเนาะ
สองหัวครับ
<laughs> อีแม่อีเตอเฮ็ดแล้วพี่น้องเลย
เอาไปยัง
เราว่าโอ้ยยันบ่พอเราอะ
แจกข่าวแจกคนไป
เจ๊ เฮ้
เพิ่นก็เต็มที่อยู่เนาะเพิ่นก็ได้
<laughs> เต็มที่ เพื่อแล้วพี่น้องเลยเนาะก็เลยมาแต่เช้านี่มาแต่ปาเตอร์เอิ้นแต่ตีหนึ่ง ยันบ่ทันเราอะเพื่อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะนั่นก็น้ำสิเลย หลายสิ่งหลายอย่าง เบิ่งเด้อปิ้งปลาเด้อไผใหม่เด้อ
เออ
ติบเดียวนี่ก็พอแห้งนะ เพราะว่าเราใส่ผ้าขาวกะ ใส่ ถ้วยหนึ่ง ไปใส่บาตรกับ ติบหนึ่งกับบ่เบิด มันสิมาหนึ่งก็ว่าได้หนึ่งเพื่อคนนะบัดนี้ อ่ะไปเอาไปข้างหน้าเถอะ กดไว้นี่ก่อนเด้อ
เออ
ไปหนึ่งตัวนี้ ไปข้างใน มาข้างในพี่แบบนี้ ยัง
เลย
ฮะสวยแล้ว
เอาบ่
สุกแล้ว
ลายฉันเสีย
อ้าวว่าอยู่ยังอีกสองหวดบนได้ <laughs> มันเป็นง่ายนะว่าอยู่ละมาเขาละวานได้นี่ว่ะ
ใส่บาตรใส่ นี่ได้
ย่านบ่พอที่
ยังบ่พอ
ก็ยัง รอถ้วยบัดนี้เนาะ
หาติ๊บข้าวใส่ได้ใส่บัดนี้น่ะเนาะ
ฮะ
ติ๊บข้าวใส่
เอาบ่อยู่หรือว่าที่เขาขึ้นมา
ติบข้าวใส่ยัง
ใส่ข้าวอีกแล้ว
ใส่ข้าวใส่ข้าวอันนั้นนะ
เอา
เอ้า
พอแล้วเดี๋ยวจะหาเบิ่งมันพอกัน
เฮาหนึ่งสำนีพอก่อนแล้วก็จังหนึ่งอีกตอนนั้นได้แล้วบ่ปะเตะ มีแต่รอถ้าถ้วยนั่นแม่งเชื่อเนาะพอถ้วยเฮายังบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะถ้วย เบิดเอาขึ้นมาแต่เฮือนป้าก็สิบใบเบิดเลย ทางแม่น้องเชื่อเพิ่นก็โอ้ยามบ่ทันพี่น้องเอ้ยอันเครื่องใส่บาตรเพิ่น กะเกียมไว้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวนะ
ทางป้าแต่งอยู่เฮือนพุ่นของเจ้าแต่งเรียบร้อยแล้วบ่
เดี๋ยวนะ
แต่งเรียบร้อยแล้วข่อยก็แต่งไว้เมื่อคืนนี้เมื่อแล้วก็ใส่ได้เลยนะ มาเฮ็ดอันนั้นบ่ เฮ็ดหยังนะ
เอาลงไปป้าไว้ท่าไปเผาแล้ว
อืม พอเตอร์เพิ่นแต่งเครื่องใส่ อ่าลงไปไว้ธาตุเพราะว่ามีธาตุของพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อ พ่อของแม่เนาะที่เพิ่นเสียชีวิตล่วงลับว่าซั่นเนาะ เพิ่นไว้อ่าธาตุลูกอยู่ในวัดนั่นเนาะก็เลยแต่ง เป็นข้าวข้าวยังไงเพิ่นเอิ้น ข้าวสากบ่
โอ้แล้ว ต้องให้เพิ่นกินพร้อมกันตอนเช้านี่แหละ
ก็ลงเตอร์ก็เลยแต่งลงให้เพิ่นเนาะเพื่อ บางทีเพิ่นก็อยากกินพร้อมหมู่พี่น้องเนาะก็เลย เตรียมลงพร้อมเลย
คือเป็นที่ลงว่า
เอาไว้ก่อนเนาะรอถ้าอัน ทาง แม่น้องเชอเพิ่นเอา เอามาแล้วก็เฮาก็ได้ใส่อีกพี่น้องเนาะยัง ขัวจิรอกับอัน ต้มตับยังทันได้ใส่ถ้วยกับข้าวเนาะยังสามสี่อย่างพี่น้องเนาะ ปลาข้าวพี่น้องเลยเอิ้นเทินอยู่สิย่อไว้หรือบ่บ่ว่าจานห่มเนาะ น้ำในใส่เรียบร้อยแล้วครบแล้วยังรอแต่ปิ้งปลาบัดนี้เคยละเขายังปิ้งปลาอยู่ อุ่น เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นปิ้งแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็มาอุ่นอีกพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนจะว่าไฟใหม่เดี๋ยวจักเคยลาเฮ็ด เรียบร้อยแล้วบ่เฮ้ย อย่าให้ใหม่ได้
เรียบร้อย
<laughs> ใหม่เรียบร้อยแล้วบ่
หางกูดไปเดี๋ยว
โอ้ เนาะ เฮ็ดพออันลามนี่แล้ว
เอาปลา ปลาเห็ดปลาปลาสุกไปดิเอามาย่างไปเไว้
อืมปลามันสุกดีแล้ว มาอุ่นอีก เมิดเนาะสมอยสมีอยู่เนาะ มาเลยไผกันนอนให้นอนหน้าเบิดอ่ะ
ไอ้เนี่ยผมเงียบเป็นหนิมีจิ๊กในแนวแต่แนวอยู่
เออเพิ่น อ่าทาง
บ้านทางบ่หรือว่าช่องบ้านพวกบ่วาย
บ้านบ้านโคกปลาวาย
โคกวายบ่เปิดเสียงพินนี่
นี่ไปอยู่ห้องการมั้งครับ
หึห้องการไม่ใช่
นี่แหละในอันฉะนี่แหละ
โอ้แม่นได้
มีบ่
ย่านนั่นแหละ
เปิด
บ้านโคกบ้านโคกปลาวายเพื่อใช่
โคกบวายผู้ใดเพราะว่าเพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นสิเปิด พินเนาะไว้ ก็พอได้อุ่นใจนำอยู่เด้เนาะ อ่ะเสร็จติบข้าวนี่แน่ไว้
เจอวิดีโอ
อุ่นใจมื้อเดียวไก่หันจะม้อยอยู่บ่
เออ
เป็นแต่เชียวอยู่เด้เนาะเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนก็ทางนั้นก็สม้อยอยู่คือกันนะแต่ว่าใครแน่มันเฮาเคยอยู่ทางนั้นแหละเนาะมีพื้นมีไฟ แจ้งกันนี่ช่างหมดช่างนี่ เรียบร้อยแล้วบ่เอาให้ปัตเตอร์ไป แต่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่รออันถาถ้วยแม่น้องเชอบาดนี่ ทางเฮากะ แล้วได้แหละพอสำนี้ เอาออกนอกบ่ อยากข้างก็ข้างบ่อยากข้างก็หยุดก่อนก็ได้หดเข่า
เอาอีกบ่เขาอีกก่อนนี่นะ
แต่มันมีฮัดบอลใส่ติ แต่มันมีฮัดบอลสิใส่พี่น้องเอ้ยไปสั่งก็อยากใส่เนาะยามนี่ เอาใส่อันแต่งเพื่ออันแต่งถะเนาะเพื่อเพิ่นเอามาแล้วก็เราจะได้ จับใส่รถเพื่อเพิ่นเอาถ้วยเอาบ่วงมา ประตูก็ตื่นแล้วบ่อันผ้าหนึ่งสิเป็นประตูลงพี่น้องเอ้ยเนาะอีกผ้าหนึ่งก็สิเป็นบาจัน ใส่บาทบ่ เอาเอาใส่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอประมาณนี้เนาะมาแต่งข้าวพันก้อนอยู่เฮือนใหญ่ รวมพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดรวมกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาบุญแต่เช้ามานี่ อ่าสิเป็นทางประตูกับ เคยเนาะเคยเคยบ้าจันเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นทันได้ลงมาตอนนี้เนาะก็เตรียมถาเพิ่นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะรอแต่ถ้วยน้ำเพิ่นถาใส่ข้าวต้มตัดกับก๋วยจิโร่ กับข้าว แม่นครบทุกอย่างบาดนี้เนาะ เอาพบพ่อกันอีกพี่น้องเนาะคือสิเป็นตอนใส่บาตรพุ่นแหละบาดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลาเด้อเนาะพบพ่อกันอีกพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีโดยไปได้ไปได้พี่น้อง